สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมังกร ดวงชะตาของท่านในช่วงเริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ เดือนมกราคมปี 2568 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนามังกรรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ และท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ และแน่นอนว่าการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนามังกร ดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวพระเสาร์ค่ะ และดาวพระเสาร์ยังคงมาสถิตอยู่ในภพเรือนการเงินนะคะ และในช่วงรอบระยะเดือนนี้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึงวันที่ 28 มกราคม ดาวพระเสาร์มีการกุมร่วมกับดาวพระศุกร์คู่นี้เรียกว่าเป็นคู่เสี้ยนศัตรูนะคะ เพราะนั้นอาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นบ้างนะคะ ใครที่คิดในเรื่องของการลงทุน การทำรายได้ต่างๆ หรือว่าการเสี่ยงโชคต่างๆนะคะ รอบระยะเวลานี้ถามว่าทำได้ไหมก็ได้นะคะ เพียงแต่จะต้องทำด้วยการวางแผนใช้ความระมัดระวังเข้าว่าค่ะ ดาวศุกร์ก็ยังคงได้กำลังดี ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาวิราช และศุกร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะกดุมภะมีเรื่องของการลงทุนการเงิน มีโชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ มีเรื่องของการได้รับเงินที่เกี่ยวกับโครงการใหม่ๆต่างๆเข้ามา หรือมีการเงินหลายช่องทางเข้ามา มีการเงินจากการลงทุนเข้ามา และดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วย ซึ่งหมายถึงการงาน กัมมะกดุมภะนั่นหมายถึงช่วงรอบระยะเวลานี้อาจมีเกณฑ์ได้งานเพิ่ม มีเกณฑ์ได้การเงินจากการงานเข้ามานะคะ เป็นเงินก้อนแต่อาจจะมีเรื่องของความขัดอกขัดใจบ้าง เนื่องจากคู่นี้เมื่อเกิดเป็นดาวคู่เสี้ยนศัตรู จะเป็นเรื่องของความรู้สึก เรื่องของความทุกข์ก็ได้นะคะ แต่เนื่องจากดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในบ้านที่เข้มแข็ง อยู่ในบ้านของตน ซึ่งจะทำให้ท่านมีความอดทนได้ดี ปรับเนื้อปรับตัวได้ดีค่ะ ก็มองว่ารอบระยะเวลานี้ เรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นท่านจะสามารถบริหารจัดการสิ่งต่างๆไปได้บางคนอาจมีเกณฑ์ของการเดินทาง การลงทุน บางคนมีเกณฑ์ที่จะนำเงินไปร่วมลงทุนบางอย่างเกิดขึ้นในรอบลักษณะแบบนี้เราก็ได้โชคลาภเข้ามาค่ะ ส่วนในลัคนาของท่านนะคะ มีดาวที่ทับลัคนาของท่านก็คือตำแหน่งดาวอาทิตย์ค่ะ ซึ่งสถิตทับราศีมังกรตั้งแต่ 14 มกราคมไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ เพราะนั้นได้ตำแหน่งจุลจักรแสดงว่าตัวท่านมีกำลังในเรื่องสิ่งต่างๆได้ดีแบบไหนนะคะ เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ ท่านมีเกณฑ์กับการปรับการเปลี่ยนการย้ายการเลื่อนนะคะ หรือว่าอาจจะมีการ move ที่อยู่ชั่วคราว มีการย้ายบ้านชั่วคราว มีเรื่องของการเดินทางเข้ามาในรอบระยะเวลานี้แล้วถึงจะดีค่ะ หรือว่ามีเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการปรับปรุงระบบต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ เนื่องด้วยดาวตัวตนของท่านไปกุมร่วมกับดาวการงาน ก็อาจจะมีเรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องกับการปรับระบบการนำระบบออนไลน์เข้ามาใช้ หรือบางคนมีเกณฑ์การเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศเลยในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ และในวันที่ 20 มกราคมนะคะ ดาวพระพุธก็ยกมาทับลัคนาของท่านด้วย ก็เรียกว่าเป็นดาวคู่วางแผนคู่สติปัญญา พุธเป็นเจ้าเรือนอริ อริทับลัคมรณะทับลัคแบบนี้นะคะ ก็อยู่นิ่งเฉยไม่ได้ จะมีสิ่งที่ต้องให้คิดให้ทำวางแผนอยู่ตลอดนะคะ และดาวพระพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะสุภะทับลัคนา มีคนให้การสนับสนุน มีคนให้คำปรึกษานะคะ หรือบางคนค่ะ มีเหตุไปปรึกษาคนอื่น หรืออาจจะมีเพื่อนเข้ามาปรึกษาเรื่องบางอย่างนะคะ ก็ช่วงรอบระยะเวลานี้ มองว่าตัวท่านเองก็อาจจะตัดสินใจอะไรด้วยความอึดอัดบ้างที่จะเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าช่วงรอบระยะเวลานั้นนะคะดาวอาทิตย์เล็งกับดาวอังคาร ซึ่งจะสถิตไปจนถึงวันที่ 25 เพราะนั้นถือเป็นดาวคู่ศัตรู ส่วนดาวพระพุธนะคะ ก็จะเล็งกับดาวอังคารประมาณ 5 วันตั้งแต่ 20 ถึง 25 นะคะ เพราะนั้นก็จะเกิดสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความอึดอัดคับข้องหมองใจ ความเครียดการทะเลาะก็อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกรรมคู่ค้าคู่หุ้นส่วนพันธสัญญา เพราะภพเรือนปัตตนิที่ดาวอังคารสถิตอยู่หมายถึงธุรกิจร่วมต่างๆ หรืออาจจะหมายถึงลูกค้าก็ได้ช่วงนี้ระวังทะเลาะมีปากเสียงกับลูกค้านะคะ ช่วงนี้ระวังมีปัญหากับคู่ครองคนรัก หรือเหตุที่มาจากคนในครอบครัว หรืออาจจะเป็นบุคคลในบ้านเรือนก็ได้ ใครที่มีการทำธุรกรรมร่วมกันต่างๆ เหล่านี้ ระมัดระวังในเรื่องของความคับข้องหมองใจผิดใจกันในเรื่องของการเงินผิดใจกันในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะดาวอังคารได้ตำแหน่งนิจอังคารเป็นเจ้าเรือนพันธุพันธุปัตตนิก็อาจจะมีเหตุบางอย่างให้ต้องจับจ่ายใช้สอย มีเรื่องของการเงินมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านเรือน รถยนต์ที่ดินต่างๆ เกี่ยวข้องกับเรื่องความเป็นอยู่ของตัวท่านหรือของคนในบ้าน หรืออาจจะมีใครบางคนเข้ามาหยิบยืมการเงินหรือรบกวนการเงินของท่านในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ และอังคารก็เป็นเจ้าเรือนลาภะลาภะปัตตนิก็มีเรื่องของการได้เงินทองเข้ามา แต่ก็มีเหตุจะต้องจับจ่ายใช้สอยออกไป มีเหตุจะต้องมีรายรับ แล้วก็มีรายจ่ายทิศทางที่สัมพันธ์กันในลักษณะแบบนี้ แต่ก็เชื่อว่าท่านจะสามารถบริหารจัดการได้นะคะ เพราะคู่นี้ก็ถือว่าเป็นดาวที่จะทำให้ตัวท่านเกิดการวางแผนระบบต่างๆได้ดี ถึงแม้จะอึดอัดใจบ้าง แต่ช่วงรอบระยะเวลานี้ท่านจะสามารถผ่านเรื่องราวผ่านความทุกข์เศร้าไปได้ ในช่วงต้นปีปีใหม่นี้นะคะ หรือบางคนค่ะ อาจจะมีเหตุนะคะในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยซื้อทริปในการท่องเที่ยว เหตุกับเรื่องของการใช้จ่ายมือเติบ เหตุกับเรื่องของการใช้จ่ายด้วยความพึงพอใจก็ได้ทั้งสิ้นนะคะ ก็อาจจะมีส่วนต่างๆที่ทำให้ตัวท่านจะต้องมีการใช้จ่ายการเงิน หรืออาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังเกิดขึ้นได้ บางคนก็เกิดขึ้นด้วยความเต็มใจ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิมของแต่ละท่านนะคะ ว่าดาวแต่ละดวงมีความเข้มแข็งแค่ไหน เพราะนั้นเมื่อดาวต่างๆที่เข้ามากระทบในลัคนานอกนะคะ เรียกว่า สมมุติว่าดาวตัวตนของท่านอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็งนะคะและช่วงเวลานี้ดาวตัวตนของท่านก็ได้ตำแหน่งเกษตรเพียงแต่กระทบกับดาวพระศุกร์บ้างก็อาจจะมีความอึดอัดใจบ้างแต่ก็แลกด้วยสิ่งที่ท่านจะได้มาแบบคุ้มค่านั่นเองค่ะ และเจ้าเรือนกดุมภะของท่านไปอยู่ในภพสหัชชะเพราะนั้นการเงินย่อมเกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกสู่สังคมนะคะบางคนมีเรื่องของการลงทุนบางคนมีเรื่องของการทำธุรกิจธุรกรรมมีงานเสริมเข้ามาในช่วงรอบระยะเวลานี้หรือบางอย่างก็อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่เคยคิดเอาไว้นะคะมีคนมาเสนอโปรเจกต์คนที่เคยรู้จักกันมาชักชวนอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการลงทุนต่างๆก็มีเกณฑ์กับการร่วมลงทุนการเงินของท่านมักจะมาจากเรื่องของการออกสู่สังคมการเงินของท่านมักจะมาจากเรื่องของงานในหน้าต่างๆก็ถือว่าสามารถทำได้ดีนะคะแต่ก็ต้องไม่ทำด้วยความประมาทเพราะณขณะนี้เจ้าบ้านเขาคือดาวพฤหัสมีการโคจรถอยหลังในภพปุตตะค่ะเพราะนั้นอาจจะมีเรื่องต่างๆที่ตัดสินใจแล้วก็วกวนอยู่ที่เดิมหรือดาวที่โคจรวิกลคติแบบนี้โคจรถอยหลังแบบนี้ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีเรื่องสิ่งต่างๆที่ล่าช้าไปบ้างเพราะดาวพฤหัสมีการพักองศาสหัชชะปุตตะ อาจหมายถึงสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการที่ได้วางแผนการที่ได้แพลนเอาไว้นะคะเลื่อนออกไปล่าช้าออกไปสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเกิดขึ้นและพฤหัสได้ตำแหน่งจุลจักรโคจรถอยหลังร่วมกับดาวมฤตยู พฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนวินาศวินาศปุตตะก็อาจจะมีเหตุวุ่นวายบางอย่างนะคะเกี่ยวข้องกับลูกน้องเกี่ยวข้องกับ ลูกหลานของท่านค่ะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่จะต้องทำหรือจะต้องแก้ไขในลักษณะแบบนี้หรือบางคนอาจมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาอาจมีเพื่อนเข้ามาหาชักชวนเรื่องของการลงทุนมีทั้งดีทั้งเสียฉะนั้นต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ดีนะคะในจุดนี้ค่ะทีนี้เราย้อนกลับมาดูตำแหน่งดาวอังคารอีกครั้งอังคารหลังจากวันที่ 25 โคจรถอยหลังไปอยู่ในภพอริอยู่ในบ้านดาวพระพุธนะคะก็ช่วงรอบระยะเวลานี้มองว่าดาวพระพุธเจ้าบ้านค่ะตั้งแต่2ถึง20 มาอยู่ในภพวินาศนะคะแล้วก็เป็นลักษณะที่อาจจะมีความเครียดอาจจะมีเรื่องปัญหาต่างๆที่เลี่ยงไม่ได้ต้องแก้ไขอังคารมาอยู่ในบ้านของดาวพระพุธก็อยู่ในบ้านของคู่วิวาทะเพราะนั้นตลอดทั้งเดือนนี้ระมัดระวังความใจร้อนนะคะความหุนหันพลันแล่นต่างๆหรือว่าความปากไวใจกล้าหรืออาจจะมีเรื่องของการระเบิดอารมณ์ออกมาในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะเพราะดาวอังคารเป็นดาวพันธุพันธุอริมีเหตุเกิดขึ้นในบ้านมีคนที่ทำให้ท่านขัดใจมีเรื่องของการปะทะคารมเกิดขึ้นนะคะหรือมีเรื่องของผลประโยชน์ก็ได้เพราะอังคารก็เป็นเจ้าเรือนลาภะผลประโยชน์บางอย่างหรือแบ่งเงินกันไม่ลงตัวหรืออาจจะมีเรื่องของการขัดเงินการต้องไปช่วยเหลือคนอื่นการต้องออกค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะทำให้เกิดความหงุดหงิดอึดอัดใจรำคาญใจสำหรับตัวท่านได้ค่ะ แต่ในช่วงเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะดาวพระเกตุสถิตอยู่ในภพกัมมะกัมมะหมายถึงกรรมหมายถึงการงาน หมายถึงการกระทำเพราะฉะนั้นท่านจะมีกิจกรรมให้ทำเยอะ ท่านจะมีการงานให้ต้องคิดให้ต้องปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงระบบต่างๆ เกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ก็อดทนไว้ค่ะแลกกับการที่จะต้องอึดอัดใจบ้าง แต่ท่านจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาอย่างคุ้มค่านั่นเองค่ะ ถึงแม้ดวงดาวจะโคจรถอยหลังบ้างสำหรับดาวพฤหัสนะคะ แต่ก็เชื่อว่าในลักษณะแบบนี้อาจจะทำให้ท่านได้ไตร่ตรองพิจารณาถึงเหตุต่างๆ ที่ได้เกิดขึ้นปัจจัยต่างๆ ที่เกิดขึ้น แล้วนำมาใช้รวมนำมาใช้กับการดำเนินชีวิตได้อย่างระมัดระวังนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องคู่ครองคนรักกันบ้าง ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนามังกรคือดาวจันทร์ แต่เนื่องจากดาวจันทร์มีการโคจร 2 วันครึ่งแล้วจึงย้ายไปในแต่ละราศีนะคะ เพราะนั้นเราใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุดินในการพยากรณ์แทน พฤหัสถอยหลังอยู่ในภพปุตตะ แสดงว่ารอบระยะเวลานี้ท่านมีเรื่องเครียด คู่ครองคนรักมีเรื่องให้ต้องคิด มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจค่ะ หรือบางคนอาจมีเรื่องบางอย่างที่เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ทะเลาะกันก็ได้ เพราะอังคารก็ทับในเรือนปัตตนิไปจนถึงวันที่ 25 เลยดาวอังคารก็โคจรวิกลคติ โคจรวิปริตเดินถอยหลังด้วยนะคะ เพราะนั้นสิ่งต่างๆ เหล่านี้ส่งผลทางด้านภาวะอารมณ์ ความคลุมเครือ มีเหตุทะเลาะกันได้กับคนที่มีคู่ครองคนรักคนที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วค่อนข้างเปราะบางนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังจุดนี้ในเรื่องของภาวะอารมณ์ทั้งตัวท่านแล้วก็ทั้งคู่ เพราะเมื่อดาวอังคารทับในเรือนคู่ของท่าน จะส่งผลให้คู่ครองคนรักมีเรื่องของความใจร้อน หรืออาจจะขี้น้อยใจนะคะ หรือบางครั้งรอบระยะเวลานี้อาจจะมีเรื่องของความขี้เกียจเข้ามาไม่กระตือรือร้นเข้ามาก็ได้ เพราะดาวอังคารเป็นนิจอาจจะมีเรื่องสิ่งต่างๆ ที่ทำให้ไม่มีเหตุจูงใจ ได้เดินต่อไปไม่มีเหตุจูงใจหรือพลังงานชีวิตด้านบวกเข้ามา เพราะนั้นพยายามกระตุ้นกันเข้าไว้ แต่ก็ถ้าเลี่ยงจากการพูดจารุนแรงกันได้นะคะ หรือว่ากระทบกระทั่งกันได้ รอบระยะเดือนนี้ก็จะเลี่ยงเรื่องของการทะเลาะวิวาท หรือว่าปัญหาปากเสียงกันได้ เพราะค่อนข้างมีโอกาสสูงในเรื่องของการขัดอกขัดใจ เข้าใจผิดกันหรือว่า อาจจะมีเหตุให้ทะเลาะกันได้ มีเหตุให้ต้องห่างไกลกันได้ บางครั้งเมื่อดาวมรณะทับลัคนาของท่านเล็งกับตำแหน่งดาวคู่ศัตรูแบบนี้นะคะ แบบเบาๆแล้วก็อาจจะมีเหตุให้คนใดคนหนึ่งจำเป็นต้องเดินทาง หรือตัวท่านมีเหตุจำเป็นต้องเดินทางไกล ห่างไกลคู่ห่างไกลคนรักลักษณะแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับตัวท่าน แต่ก็เชื่อว่าท่านมีศักยภาพได้ดีสำหรับคู่ของท่านรอบระยะเวลานี้อาจจะมีความโลเลละล้าละลังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองนะคะ ก็พยายามดูแล้วก็ประคองกันไป ก็เชื่อว่าสิ่งต่างๆ เหล่านี้จะเป็นดวงดาวที่คอยประสานที่คอยหนุนนำกันทั้งตัวท่านแล้วก็ทั้งคู่ของท่านใช้ดวงดาวทั้งคู่ให้คอยเสริมพลังต่อกันนะคะ บางครั้งความขัดอกขัดใจบ้าง แต่จะทำให้ท่านผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆ ไม่ต้องชนะทุกเรื่องนะคะ ก็ยอมแพ้บ้างในบางครั้ง แต่การแพ้ของท่านจะทำให้ท่านมีความสุขในระยะยาวมากขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ดาวศุกร์ค่ะ ใช้ทายเรื่องความรักศุกร์มาอยู่ในภพกดุมภะมีเกณฑ์มีการเงินจากความรัก มีเกณฑ์สุขสมหวัง แต่ศุกร์ร่วมเสาร์กุมร่วมดาวตัวตนของท่านได้บางสิ่งมา แต่แลกกับความอึดอัดใจบางอย่างนะคะ อาจจะเกิดขึ้นค่ะ พอวันที่ 28 นะคะ ดาวศุกร์ยกมาสู่ภพสหัชชะได้ตำแหน่งมหาอุดกุมร่วมดาวราหู มีเกณฑ์ได้การเงิน มีเกณฑ์ได้ออกสู่สังคม คนโสดนะคะ มีเกณฑ์คนเข้ามาสนใจ มีเกณฑ์ที่คนอาจจะเข้ามาให้ความ สนับสนุนท่านหรือว่าช่วยเหลือท่านในเรื่องของการเงินเข้ามา แต่ลักษณะแบบนี้ต้องบอกว่าก็อาจจะมีเรื่องของความลุ่มหลง มีเรื่องของสิ่งที่จะทำให้ท่านมีการเข้าใจผิดกันได้เกิดขึ้นได้ในลักษณะแบบนี้ เพราะว่าราหูกับดาวศุกร์ก็เป็นดาวที่ทำให้เกิดความมัวเมาเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ ยังไงก็ต้องประคองสตินะคะ เชื่อว่าช่วงรอบเดือนนี้ท่านจะมีภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างใจร้อน แต่ท่านจะสามารถอดทนได้ดีนะคะ เพราะสิ่งต่างๆ อดทนมาแล้วคุ้มค่า ท่านก็น่าจะต้องได้ดำเนินการไปในทิศทางนั้นค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ค่ะ ฝากกด Subscribe กดแชร์ต่อเพื่อเปิดการมองเห็นให้กับช่องด้วยนะคะ เพื่อให้ช่องอยู่กันได้แบบยาวๆค่ะ และท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว QR Code ด้านล่างแบบมีค่าใช้จ่าย ท่านใดสนใจที่จะเริ่มต้นเป็นนักพยากรณ์เรียนโหราศาสตร์ไทยหลักสูตร ภาคการพยากรณ์สามารถติดต่อมาได้นะคะ แล้วก็มาคุยกันส่วนตัวค่ะ ขอบคุณทุกท่านกันด้วยสำหรับชาวราศีมังกร ขอให้เป็นวันที่โชคดี ขอให้เป็นเดือนที่โชคดี และเป็นปีที่เริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ แบบมีพลังงานที่ดีสำหรับท่านตลอดปีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ